น้องมายสารภาพฆ่าแฟนหนุ่มทั้งที่ยังรัก ขอเลิกหลายครั้ง คุยคนใหม่ต่อหน้าต่อตา ฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับฝ่ายสืบสวนสภ.เมืองขอนแก่น นำตัวนายทันพิชา หรือมาย อายุ ยี่สิบแปด ปี สาวประเภทสอง ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่น ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย เดินทางมาถึงสภ.เมืองขอนแก่น หลังจากเดินทางไปรับตัวมาจากกองบังคับการปราบปราม กลับมาสอบสวนดำเนินคดีที่จังหวัดขอนแก่น หลังจากผู้ต้องหาถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวได้ในห้องพักย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยหลังจากที่เดินทางมาถึง ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาเข้าไปในห้องสอบสวนทันที โดยมีพ่อและแม่ของผู้ต้องหาเดินทางมาที่สภ.เมืองขอนแก่นด้วย โดยตำรวจพิสูจน์หลักฐานสี่ได้เก็บ ดี เอ็น เอ บนร่างกายของนายทันพิชา ก่อนที่พนักงานสอบสวนและผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นจะร่วมสอบปากคำ โดยมีบิดามารดาของนายทันพิชามาคอยอยู่ข้างตลอด เพราะเนื่องจากนายทันพิชาอยู่ในอาการเครียดและร้องไห้ ต่อมาผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นได้เปิดเผยว่า เมื่อก่อนหน้านี้หลังถูกจับกุม ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธ แต่ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติม ซึ่งท้ายที่สุด ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าผู้ตายจริง เนื่องจากโกรธที่ผู้ตายคบหาคนอื่น และมีการโทรศัพท์พูดคุยกับแฟนใหม่ต่อหน้าต่อตาบ่อยครั้ง และที่ผ่านมาก็มีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้ง จนถึงขั้นได้ขอเลิกรากับตนเองหลายครั้ง จึงเป็นสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำให้ผู้ตายเสียชีวิต ซึ่งหลังจากก่อเหตุ ผู้ต้องหาก็บอกว่ารู้สึกเสียใจและร้องไห้ตลอด เพราะยังรักผู้ตายอยู่ ส่วนที่ต้องหลบหนีไปก็เพราะทำอะไรไม่ถูก นายทันพิชาผู้ต้องหาได้เล่าว่า หลังเกิดเหตุได้หลบหนีโดยขึ้นรถโดยสารไปยังจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนจะมาที่กรุงเทพมหานคร จนกระทั่งเงินที่ติดตัวใกล้จะหมด จึงได้นำทองน้ำหนัก ห้าสิบ สตางค์ไปขาย ได้เงินมา หนึ่งหมื่น บาท เพื่อใช้สอยและค่าห้องเช่า โดยได้ไปหาห้องเช่าย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แต่ด้วยตนเองไม่มีบัตรประชาชนติดตัวไปด้วย ทำให้เจ้าของห้องเช่าบอกว่าจะไม่ให้พักอยู่นาน เพราะเนื่องจากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน โดยตนเองไม่ได้ติดต่อเพื่อนและพ่อแม่ ซึ่งตนเองยอมรับว่าเครียดที่ลงมือก่อเหตุฆ่าคนรักตาย